คุมไว้ นั่งนี่ก่อน โอ้ยนั่งเลย โอเคก็หนึ่งหลวงพ่อนั่งเนาะ
ด้วยโทรศัพท์
โอ้ยหลวงพ่อไม่เอามาโตไม่ทำหลวงพ่อ ทุปัจจัยครับถวายคืนครับผมไม่เอาเงินพระครับ พระทีเนนนะผมไม่เอานะครับ นะคือจริงๆแล้วผมไม่ได้เก็บตังค์อยู่แล้วผมแล้วแต่ศรัทธาไม่มีตังค์ไม่ต้องหยอดผมหรอกผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหลวงพ่อนั่งสบายสบายนั่งคุยกับหลวงพ่อ นะผมกินน้ำก่อน อยู่อยุธยาครับอยู่วัดไหนนะ
ใช่ใช่
อยู่อยุธยา
อย่าบอกชื่อนะ
เอาไม่บอกที่วัดแล้วกันโอเคแล้วเป็นอะไรมาครับผม
ก็เวลานั่งปฏิบัติธรรมมันมีอาการปวดหัวแล้วก็มีมาเกาะอยู่ตรงนี้ข้างๆเพราะว่าไปลง อันนี้มา
หน้าอกแตก
ก็คือแบบว่าไปตักแบบเขาไม่ได้มีวิชาแต่นี่ว่าไปให้พระที่เขาเล่นวิชาอะไรเงี้ยลงพอเริ่มลงมันก็มีอาการ
น้อง โอ้หน้าอกแตกมันเป็นยันเสน่ห์
แต่นี่คือไปนั่นมาไปลบรอยสักมาแล้วมันไม่หายเพราะว่ามัน
จริงมันต้องสักยาวอย่างนี้นะอกแตกปุ๊บนะนี่มันไม่หมดนะปื๊ดเขียนยันอีกยันขาดด้วยซ้ำไป
เขา
คนสักก็สักเป็นหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นคนไม่เรียน
อ๋อว่า
สักเล่นเงี้ยไงแต่ว่าเขามีฝีมือ
ดักเล่น เหีมือ
ตอนแรกคนที่พระนะแต่ไม่ขอออกชื่อเขาบอกว่าเป็นของน้ำมันของหลวงปู่ฤาษีองค์ดำแล้วผมก็เลยแบบว่าศรัทธาเขาก็เลยลงไปแล้วอยู่กับเขาไปนานเขาเผลอพูดออกมาว่าเรื่องน้ำมันอันเนี้ยเขาไปทำกับฤาษีที่สุสานลักลอบเข้าไป
อ๋อพวกน้ำมันเอาน้ำมันพรายน้ำมันไม่ดีน้ำมันผีเข้าไป
แต่มาจับผีตายท้องกลม
โอ้เวียนเลยหลวงพ่อเอ้ยโทษที
แล้ว ฤาษีพวกนั้นก็โดนตำรวจจับไปแล้วส่วนเขารอดเพราะว่าฤาษีไม่ได้ซัดทอดเขา
หลวงพ่อ พวกนี้มันหากินกับศพไหมมันเอาพวกน้ำมันพรายพวกอะไรเกี่ยวกับศพเอามาทำแล้วเอามาสักเนี้ยอันนี้มันเป็นยันสายเสน่ห์เลยแต่ว่ามันสักผิดเนี่ยจริงๆมันต้องลงขึ้นมาอีกมันเขียนเข็มปั๊บมีอักขระตรงนี้นิดนึงตึ๊ดๆเมื่อก่อนใช้อยู่ตัวเนี้ยเสน่ห์เขียนลบผง นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เลิกแล้ว ถ้าเมาหนึ่งให้ลูกศิษย์ นะ หลวงพ่อ เดี๋ยวดูให้แล้วกันนี่ลบแล้วนะขอเข้ามาลาโทษนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อนั่งขัดสมาธิแล้วเนาะ นั่งสบายๆเลยหลวงพ่อกระเถิบมาข้างหน้านิดนึง โอ้ย อะไรมึงจะกูรักษาอยู่อะไรอีอ้วนเป็นที่อะไรหัวเราะนะเมื่อกี้ ฮะมึงทำอะไรอีอ้วนอีแว่นมึงแหละหันมองใคร มึงแหละหัวเราะที่อะไร ขำหรือไง ขำหรือไงให้อ้วน โอ้ยห่ากู หลับตาห้ามลืมนะหลวงพ่อนะ ออกมาเด้อนะถ้ามีอะไรอยู่ในตัวอยู่ในกายค่อยออกมาแล้วกันนะไม่ลง ผมไปสวดหลงนะหลวงพ่อนะขออนุญาตนะ โจงออกไปที่อีเหี้ยมานั่งทำหน้าปั้นตั้งเจอหัวล้านอย่างอีสัตว์ มึงนี่ หลับตา เวสะภุสะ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 ออกมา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 เวสะภุสะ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 หยิบโทรศัพท์หน่อยเวสะภุสะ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 ออกมาออกมาหมอนเวสะภุสะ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 ออกมาผีออกมาออกมาเวสะภุสะเวสะภุออกมาออกมาผี ออกมาออกมามึงไอ้ผีออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมา ออกมามึงออกมาออกมาไอ้ผี ออกมา ออกมาเลยออกมา ออกมาออกมา ออกมาใส่กันออกมา ออกมาออกมามึงไอ้ผีออกมา ออกมาใส่เลยออกมากดเลยออกมา ออกมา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 ซะน้ำมันพรายต่างๆที่อยู่ในตัวในกายออกมากดเลยนะออกมา ออกมาเลยออกมาออกมาไอ้ผี ออกมาออกมา ออกมาโอ้โหเหม็นจัดออกมา ไปซะนะโอ้ยเวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะออกไปนะไอ้ ไอ้เวสะภุสะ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 ไปเวสะภุสะ ไปเถอะไป ที่ซ่อนอยู่ในเลือดในเนื้อหนังกระดูกไป จะออกไม่ออกวิญญาณผีตายโหงตายห่าที่สิงสู่อยู่ในตัวในกายพระรูปนี้นะ ออกไปซะนะเฮ้ย ไปเด้อเวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะแล้วหลวงพ่อนะไม่ค่อยนะไม่ต้องตัดนะ หลวงพ่อลุกนิดนึง ลุกนิดนึงนะโอเคโอ้ย
นั่งขัดสมาธิ
นั่งขัดสมาธินะหลวงพ่อนะทำใจสบายๆนิดหน่อยนิดหน่อย นะเจ็บไหมเมื่อกี้
ก็ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่
ไม่นะ เมื่อกี้มันปื๊ดไป
แต่ว่า
แสดงว่าขอดูรอยนิดนึง ดูรอยสักในกล้อง คือบางทีในการสักยันต์เนี่ยเราต้องดูว่าน้ำหมึกคือใช้น้ำหมึกอะไรใช่ป่ะ ที่เขาเก็บไว้ตั้งสมัยโบราณจะเป็นพวกดีหมี ดีเสือ อะไรต่างๆเขาเป็นพวกว่าน แต่บางทีมันเอาพวกน้ำมันไม่ดีมาผมก็เคยเจอ บางทีสักไว้ที่อวัยวะเพศเลยก็มีนะพวกเนี้ย เพื่อเวลาไปเสพกามของผู้หญิงแล้วมันจะหลงจะติดอะไรต่างๆเนี่ย ยิ่งของไม่ดีมันอยู่ในกายแล้วมันต้องไล่ออกไป
รู้สึกดีขึ้น
เนาะ ถอนออกให้แล้วกันนะ
สาธุ โอเค
หลวงพ่อเช็คอีกทีนะเพราะพรุ่งนี้บางทีมันโกหกมันหลอกนะหลวงพ่อทำจิตเป็นสมาธิแล้วหลับตาอีกทีนึง โทษนะหลวงพ่อนะ เวสะภุสะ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 โอเค ใบหลวงพ่อเขียนมาแล้วใช่ไหม ขอโทษนะหลวงพ่อนะขอเข้ามาก่อน เดี๋ยวโดนดราม่ายิ่งขุนกวีพระกับชีอีกนะขอไฟนะหลวงพ่อนะ
สาธุจ้าอโหสิกรรมให้จ้า
โอเคหลวงพ่อนะขอโทษนะหลวงพ่อนะ
จ้าสาธุจ้า
ผมก็ไม่กล้านะจะอาบน้ำมนต์ให้พระก็ไม่รู้จะอะไรอยู่ <laughs> โอเคอย่างนั้นก็คือเอาน้ำมนต์ไปล้างรอยสักก็ได้นะ
จ้า
ของผมพี่โอ่งอันตืดนะแล้วก็เทราดที่รอยสักพอนะหลวงพ่อนะ
จ้า
โอเคพอแล้วให้มันถอนออกไปแล้วกัน ถอนนะ อย่าไปทีนี้ถ้าเกิดสักอะไรอย่าไปสักสวยๆหลวงพ่อนะ
ไม่แล้ว
หลวงพ่อบวชมากี่พรรษาแล้ว
ติดตัวจ้ะ
10 พรรษาแล้วโอเคนะครับ
ทนทุกมาห้าพรรษาแล้วเดินมา5
5 พรรษาแล้ว
พรรษา
แต่เพราะยันมันคือยันเกี่ยวกับเสน่ห์ตอนนั้นตอนเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นพระ
เป็นพระเนี่ยจ้ะตอนนั้นยังแบบยังไม่
ใช่
ไปรับกรรมฐานไม่ฝึกปฏิบัติธรรมอะไรเลยเดินไปหลงจิตไป
ใช่อ๋อนี่เป็นกรรมฐานปั๊บทีนี้เลยรู้เลย นะไม่เป็นไรหลวงพ่อโอเคนะหลวงพ่อเอาประคองหลวงพ่อไว้ก่อนนะครับผมนะไม่เป็นไร
สาธุสาธุ
พวกวิญญาณผีไตโหงก็แฝงอยู่ในร่างแหละมันปัดขาดการ อันนี้อยู่แล้วอ่ะโอเค